ในรูปแบบของการขับเคลื่อนเขาเรียกว่าโครงการตามบริบทมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะครับโดยเฉพาะผมเองเนี่ยได้รับผิดชอบหนึ่งโครงการเขาเรียกว่าโครงการ ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ หลักการพึ่งพาตัวเองตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับซึ่ง สิ่งหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือว่าเราจะขับเคลื่อนโครงการเนี่ยเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดตามที่พระองค์ท่าน ได้ทำไว้นะครับโดยเฉพาะพระองค์ท่านรัชกาลที่สิบเนี่ยพระองค์ท่านพยายามจะให้พวกเราขับเคลื่อนโดยเฉพาะคำว่าสืบสานรักษาและต่อยอดหมายถึงว่าเราจะรักษาในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่พระองค์ท่านได้ทำอะไรไว้หลายอย่างให้กับพวกเรานะครับ นั่นคือการรักษาไว้ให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 ้มีความยั่งยืนต่อไปโดยเฉพาะอย่างเช่นโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่อย่างเงี้ยเราจะรักษาไว้แล้วก็สืบสานหมายถึงว่าเราจะสืบสานในสิ่งที่โครงการผลิตต่างๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือต่อยอดสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยให้ดีขึ้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะขับเคลื่อนโครงการเพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมของเราในปีนี้นะครับซึ่งโครงการ ของผมเองที่รับผิดชอบเนี่ยก็จะทำกิจกรรมโดยเฉพาะกิจกรรมหนึ่งเราจะสร้างต้นแบบให้อยู่ประมาณสักหกพื้นที่ในจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับโดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นหกพื้นที่มีพื้นที่อำเภอเมืองนะครับนี่คือพื้นที่ที่หนึ่งอำเภอศรีเทพกับอำเภอวิเชียรพื้นที่ที่สองนะครับอำเภอชนแดนกับอำเภอวังโป่งพื้นที่ที่สามนะครับอำเภอเขาค้ออำเภอหล่มสักพื้นที่ที่สี่นะครับแล้วก็อำเภอ น้ำหนาวกับอำเภอหล่มเก่านี่คือพื้นที่ที่ห้านะครับแล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็คืออำเภอ บึงลำพันธ์กับอำเภอหนองไผ่นี่คือหกพื้นที่หลักที่เราจะขับเคลื่อนซึ่งเราจะทำแปลงต้นแบบเนี่ยโดยเฉพาะแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยให้ได้ถึงหกพื้นที่ในปีนี้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ในรูปแบบของการขับเคลื่อน เกษตรทฤษฎีใหม่ในรูปแบบของโครงการ ตามยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏครับ